ยาฮูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่เรากลับมาอยู่ในเกม Total War Three Kingdom ใน part ที่ 5 กันแล้ว อันนี้เราอยู่กับซุนเซ็กเหมือนเดิมนะฮะ โอเค part ที่แล้วนะครับเราก็ได้ลุยนะครับ จนอ้วนสุดก็ร่อยหรอ แล้วก็ ลิโป้ก็ใกล้แล้วนะครับ ที่จะร่อยหรอเหมือนกัน เอาละดินแดนในทางนี้ของเราก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ในแผนผมก็คือหลังจากจัดการอ้วนสุดได้นะครับ เราก็จะทำการ ค่อยๆ
Glad tidings to you.
ขยายดินแดน ค่อยๆพัฒนาดินแดนตัวเองนะครับ ก็คือจะเสริมความแข็งแกร่งให้ดินแดนตัวเอง แล้วก็ จะค่อยๆพัฒนาเมืองไปในทาง ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เอาละ เราก็ไม่รอช้านะครับ ข้ามเทิร์นกันเลย เอาละนี่นะครับ ได้ กำจัดให้ได้
Greetings.
ดูซิว่าเรามี ใครอยากเข้าร่วมไหม แฮหัวเจ้ย อ้วนหวน โอ้มาจากนี่เหรอ สบายปะ สบายปะเนาะ ทีก็ต้องหา ภรรยาให้กับซุนกวนนะครับ ซึ่งใครล่ะ
Welcome, friend.
นี่ไหม
Good to see you.
นี่ โอ้โห สบายสบาย อู้ลบหมดเลยเนี่ย ไม่เป็นไร นี่เรียบร้อย
A reasonable offer.
เล่ามินกับซุน
Glad tidings.
เป็นพันธมิตรกันเรียบร้อยนะครับ ซุนกวน กับเล่ามินใช่ไหม ไม่งอกกไทยนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนที่เดิมนะครับ ซุนหยินนะฮะซุนหยินก็ไม่น่าพ้นนะครับ เราก็จะเอานักตัวเรานะครับนักครินเราไป จัดการ
Show them heat.
ร่วมรัก
Spreading the word of our cause.
แต่งงานนะครับ สักหน่อย เอาละ นี่ก็จะเดินทางเตรียมสงบ
Unleash fury! Name of China!
เพราะว่า เตรียมสกัดศึกนะครับ
Spread in all directions!
ลิโป้นะครับอยู่ดีมันเปิดวอลเราเฉยเลยผมก็งงกัน พวกเปิดวอลกับผมเฉย เราก็อุตส่าห์รักกันมานาน โอเค มันหนีไปไหนวะ นี่แล้วก็สร้างอันนี้ต่อ สักกองกำลังหนึ่ง อ่ะ ลูกสาวเลยแล้วกัน นี่
When drawing a bow, hold the breath.
เอาลูกสาวมาเลยโคตรโหดร้ายอ่ะ เอาลูกสาวตัวเองมา นี่ โอเค ข้ามเทิร์นกันเลย เอาละบุกูเปิดวอลกับใครไม่รู้ช่างมันนะครับ นี่ โอ้โห
Act quickly.
มา ไม่เหลืออะไรแล้วสินะ
Stoke passions and strike! This is what you trained for!
ได้เวลา ลุยอะ เปิดวอลกลางคืนด้วย Let's go เอาละครับ เราก็จะจัดธนูไฟด้วย ธนูไฟ ตั้งไว้ตรงนี้เลย <coughs> จะธนูไฟเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ทหารม้าจะแยกนะครับ กับตัวเราธนูทวยนะ อยู่แดนขวา เพื่อตีโอบนะ แล้วก็อย่างนี้ตั้งไว้เลย นี่ ปีโอเค ไป อยากเข้ามาเลย มาตรงนี้ เดินทับมาเลย คุณเซ็กเปิดวอลกับใครดี ไม่ต้องเปิดวอลเอง อยากเปิดเดี๋ยวเปิดเองนะ
I will defeat you!
โอ้ย คุณก็อ้าว ไม่มีตัวหนึ่งคืออะไรนะ WDG น่าจะมีปัญหา ไม่เป็นไรครับ อุ้ยหยอ
Stand ready!
โอเค โอบไว้ตีโอบไว้
Take heed, warriors!
ตีกันไปครับ ตียิงหยอดไปเลย โอ้ย โอ้โห
The enemy general has fallen! They were no match!
อ่ะ ต่อ ชนะเกี้ยว โอ้โห เปิดปุ๊บชนะปั๊บ มาดิ มา มาดิ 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 เอาดิ ลุย ลุยเลย วงแตกแล้ว โอ้ซุนเซ็กบอกอะไรครับเนี่ย มันง่ายเกินไปหรือเปล่า โอ้ลุมยิง โอ้ยแหลก คำว่าแหลกดูดิ ดูดิ เธอขับ มาเข้ามา
Appears that is all they could stomach!
เธอทำอะไรกันเนี่ย เว้ย มาช้ากันอย่างนี้ได้อย่างไรฮะ ช้ากันได้อย่างไร ตีไปตรงนั้น ตีไป เรียบร้อย สิ้นนะ โอเค แจ๋วเด็ก เรียบร้อย โอ้โห สิ้นครับ 7อุ้ย สังหารได้เลยนี้ สังหารก็เรียบร้อยดิ แล้วก็สังหาร ไปดิ
They shall cost us no more!
ปล่อย เผื่อมาช่วยเรา
Free the prisoners!
โอ้โห เรียบร้อย โอเค นี่ไงใช่ไหม บวก5 ดิสเทิร์นอะ เอาสิ
To restore order!
โอ้โห
What do you wish, my lord?
ศึกพี่น้องวะเนี่ย
Each step in wisdom.
มา หมดแล้วดิ ถ้างั้นอะ
This is what you trained for!
เรียบร้อย ผมบอกเลย ปาก
Heaven rewarded our passion.
<coughs> ลิโป้ก็สิ้นนะฮะ
A fine settlement.
โอ้โหลิโป้ก็ สิ้น
We'll take it.
ลิโป้สิ้นนะครับแล้วก็เตรียมที่จะ เข้าสู่เฟส2ของ
Truth is an unquenchable flame.
ของเมืองรัฐ นั่นก็คือการขยาย
My lord?
My lord,
เสริม กำลังความแข็งแกร่งให้กับเมืองนะครับเอาละ
how may I serve?
แล้วก็จะเตรียมละเสริมความแข็งแกร่งฮะ พัฒนาไปเราจะพัฒนาเมืองย่อยก่อนนี่ เนี่ยพัฒนาไปเมืองย่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ นี่ให้มันมีเทรดเยอะ แล้วก็อยากจะเอาตีมาตีตรงนี้สักหน่อย โอเค ข้าม turn ต่อเลยเอาละนี่ดูสิ คนเซี่ยว เอาไป
Always forward.
ในเวลาจบศึกฮะ
In the name of China!
ยอมแพ้ไหมไม่ยอมเรียบร้อยลุย
Let feasting commence!
อุ้ย แหลกนะฮะ มาไหมมาห้า เอาคนเก่งๆมาหมดอะ
My passion burns brighter!
เอามาหมดนะฮะ เรียบร้อย
Renewal warms my spirit.
My lord?
ก็ออฟส่งใช่ไหม เรียบร้อยแล้วจ้า กำจัดเรียบร้อยฮะ ถือว่าได้สำเร็จลุล่วงนะครับเป็นอย่างดี <coughs> ทวงคืนความสงบสุขแล้วเรียบร้อยนะครับแก้แค้นด้วยอุตส่าห์เราเอาเราไปใช้เป็นคนรับใช้ตั้งนานไหนดูซิ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงพัฒนาเมืองไว้เลยครับก็อัพไปมีก็อัพนะ มีก็อัพไปเรื่อยๆนะครับอัพเวลสิ ทวยกันโอ้โหเราก็ ตัวเราก็ยังโหดนะครับแต่เรายังไม่มีเกาะเลย ซุนเซ็ก นี่เอาไปเลย โอ้โหคนเกลียดเพียบเลยซุนเซ็กเอ๋ย โอเค ข้าม turn กันเลยครับโอเคเดี๋ยวซิ ม้าเฉียวหนีออกมาจากนี่มีใครไหมโอ้โห ก็ยังไม่ได้มีใครที่เบ้งเบ้งเท่าไหร่นะ โอเคประมาณนี้ก่อน แล้วก็ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ไว้ป้องกันนะครับซุนเซ็กเราก็อยู่ ตรงนี้ละกันต้านโจโฉ แต่ก็มีกองทัพไปขู่ครับขู่ฝั่งนู้นหน่อย ยังดี เรามี spy ด้วยดูซิใครอยากเป็น spy ไม่มีใครอยากเป็น spy ให้เราไม่เป็นไรครับ ไหนดูซิแต่ว่ามันก็ยังมีคนไม่ค่อยนี่เราเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ชอบ ตัวซุนเซ็กเยอะ อยู่เหมือนกันฮันเต่งก็ไม่ชอบเหรออ๋ออยากอยู่ในตำแหน่งใหญ่เหรอได้จริงๆอ่ะฮันเต่งอะไรเด้ ผมมีเมืองให้นะ นี่ด้วยใช่ไหมเป็นไป ใครอยากเป็นก็เป็นไป โอ้ เมืองหลวงกูโคตรกากเลย ใครจะเป็นไหม เป็นไป คอนซุนจ้านเอามา โอเคก็น่าจะเหลือกันหมดมี เอ้ย คืออะไรนี้ River with function เอ้าคืออะไรอ่ะทำไมไม่ชอบเหรอ เฮ้ยมีแนวโน้มไหมเนี่ยตัวเนี้ย ก่อกบฏปะเนี่ยเราอ่ะโอเคข้ามเถอะครับโอเคอุนเซี่ยว ขอสงบศึกกับเรานะครับเพราะว่ามันได้เอา ช้างเย็นนะครับก็คือโจรกับโจรป่ามาเป็นเมืองขึ้นนะก็เลยบอกให้เราหยุดเถอะ อย่าตีกันเลยนะ เราก็เชื่อคนง่ายครับเราก็เลยโอเคครับได้ <laughs> เชื่อคนง่ายฮะโอเคนี่ก็ อัพไป มีก็อัพไปตอนนี้ ไม่พอ
On the march!
ดูซิ มี quest อะไรที่เพิ่มได้ไหม อันนี้แล้วกัน ไป อันนี้ล่ะเมืองหลวง เมืองหลวงมีนี่ไหม โอ้ แล้วกันนี่โอเคข้ามเทิร์นกันเลยครับ โอเคนี่ ลองมาดูกันซิว่ายังไงบ้าง นี่ก็ยังค่อนข้างไม่มีอะไรนะ แล้วก็ค่อยๆสร้างไป ค่อยขยายเมืองไปครับก็ เงินได้มาหมดเดินได้มาหมด <laughs> โอเค ดูซิมีไหนไหม ฮะโอเคครับข้ามถึงกันเลยโอเคไหนดูซิ offer grip ไม่มีใครอยากมาเลยหรอ อ๋อ ไอตัวบั๊กหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปแก้มอดหน่อยนะ น่าจะได้ไม่มีอะไรน่าจะไม่มีปัญหาอะไร โอเคครับไปดูซิ นี่ไงสร้างเกี่ยวกับพวกนี้ดีกว่า ย้ายเมืองหลวงได้ไหม 20,000 <laughs> แพงเกิน ก็น่าจะ เดี๋ยวเช็ค เน้นแค่4พอเอาแค่แบบเมือง4ก็น่าจะไปก่อน ดูได้ถ่ายไป โอเคข้ามเทิร์นกันครับ โอเคเฮ้ยอย่าเป็นอะไรกันแล้ว แล้วก็นี่ก็เปื่อยๆไปไม่น่ามีอะไรเงินก็เดี๋ยวอู้ซุนกวนมันไม่ชอบวะแปลกมากเลย อันนี้แล้วกัน ซุนกวนไม่เอาก็ช่างมัน จริงๆเนี่ยก็ช่างมันครับผมไม่ได้ซีเรียสแล้วซุนกวนอ่ะ โอเคแล้วก็อัน ไหนต่อดีอันนี้ละกันนี่ เราเปี่ยวมาเทงจะรู้อ่ะ มีใครเป็นปรปักษ์อีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ โอเคเหลือเมืองนี้อย่างเดียวละ สร้างไป มีแรงก็สร้างกันไป อึ๊บ อึ๊บ อ่าฮะดูซิขยายเมืองไปครับ เงินไม่ใช่ปัญหาถ้ามีมากพอ <laughs> โอเคข้ามกันต่อครับ โอ้ เปิดบอกกันเต็มเลยนี้ โอเค
Truth is an unquenchable.
น่าจะ ไม่มีอะไรมาก อืม อือฮึ อือฮึ โอ้เมืองเราก็กินถึงนี่แล้วอ่ะ ที่ต้องระวังตอนนี้ก็จะมีเล่าเปียวเนาะ อ้วนเซี่ยวด้วยอ้วนเซี่ยวอยู่อันดับ2เห็นปะอ้วนเซี่ยวต้องระวังแต่อ้วนเซี่ยวมันแค่มีพวกเยอะเฉยเห็นปะพวกมันเยอะ
Greetings!
ใครอยากเปิดวอลด้วย เทรดกับ ขงหยงนี่ฟาบเขาให้แล้ว ก็เทรดกับ
We accept.
นี่ละกันโอ้ยนี่ก็โหดระดับ6ก็เนี่ย เทรดไป
We accept.
support อันนี้เป็นของใครอ้วนเซี่ยวเหรอ เอวาเซลเว้ย คืออะไรโจโฉ
A joy to see you.
โจโฉอย่ามาโอ้โหได้ครับโจโฉไปเมือง
My people must have stability.
อ๋อโจโฉไปเมืองขึ้นยอมเปล่าต้องยอมแล้ว โอ้วันนี้โจเซตนี้โจโฉ
Fair terms.
กากมาก
Satisfactory.
จริงเซตนี้โจโฉกากมากเลยครับ ดูดิมาเป็นเมืองขึ้นกันเต็มเลยอันนี้เมืองไหนนี่ เป็นได้เปล่าเมืองขึ้นอ่ะเราอ่ะเอาเปล่า
The honor is mine.
มาดิเมืองขึ้นมา
Balance necessitates change.
ยอมต้องยอมจะสู้ก็ได้ไหมจะสู้ก็ได้ยอมเปล่า
A successful bid.
โถ่เอ้ย
We accept your offer.
ใครอยากเป็นเมืองขึ้นอีกไหม อันนี้อะไรอยู่ไหนเนี่ย มีกับอ้วนเซียวแต่ไม่อยากยุ่ง
Good tidings!
โอเค คนโหดอ่ะ โอเค อีกเธอนึงไปซุนขุน ใครนี่ โอเค ได้อยู่มั้งเดี๋ยว เมืองก็ ไปได้ด้วยดีนะ ตอนนี้เมืองก็ใช้คำว่าไปได้ด้วยดี เพิ่มไปเนี่ยบวก4ไปให้หมดแต่เมืองอ่ะ เวล4เมืองไหนวะที่เราเอาไอ้นี่ไปอ่ะ นี่1นี่อีกไป โอเคประมาณนี้ เอาละครับสำหรับ part นี้ก็สั้นๆนะครับ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสักคลิปหน้าจะเป็นยังไงเราจะได้ทำการต่อสู้กับก๊กไหนเพื่อขยายดินแดนนะฮะต้องฝากติดตามทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ